เพราะ เรายังอยู่ในโลกนี้ แล้วก็จะมีสิ่งที่คู่โลกคือโลกธรรม8มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรยั่งยืนตลอดไป มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขแล้วก็มีทุกข์ ใครก็อยากเจอฝ่ายดีไม่อยากเจอฝ่ายแย่ แต่มันเป็นธรรมตรงข้ามกันนะโยมที่มันต้องเกิดเป็นธรรมดา เมื่อโยมมีลาภโยมก็จะเสื่อมลาภ เมื่อโยมมียศโยมก็จะเสื่อมยศ เมื่อโยมได้รับการสรรเสริญ เดี๋ยวโยมก็โดนนินทา เมื่อโยม มีความสุข เดี๋ยวโยมก็มีความทุกข์ มันข้ามกันแบบนี้เลยนะมันตรงข้ามกันแบบนี้เลยนะโยมนะ โลกธรรม8ประการ ธรรมคู่โลก ตราบใดที่โลกยังหมุนรอบตัวเองอยู่อย่างนี้ ดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกอยู่อย่างนี้ ตราบนั้น ยังต้องเจอโลกธรรม8มียศเสื่อมยศ การได้รับการยกย่อง การมอบตำแหน่งให้มีหน้าที่ที่สูงส่ง เดี๋ยวสักวันก็ถูกปลดตำแหน่ง มีตำแหน่งนี้เอาถูกปลด ทุกข์ใจไหมทุกข์ถ้าคนนั้น ไม่ถึงธรรม ถ้าคนนั้นไม่ถึงธรรมะคนนั้นก็จะทุกข์ ทุกข์ใจเลย โอ้ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้ ถ้าทำใจได้เราจะไม่เป็นทุกข์ มียศอยู่ดีๆเขามาปลดออก เป็นธรรมดา ถ้าเป็นคนยังติดในลาภในยศ ก็จะเป็นทุกข์ ทำไมต้องปลด ฉัน ทำไมต้องไล่ฉันออกจากตำแหน่ง ถ้าเป็นคนที่ไม่ฟังเทศน์ไม่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นคนที่ไม่สวดมนต์ภาวนาเป็นคนที่เข้าถึงพระพุทธศาสนาแบบ จิ้มกับดูดกับเปลือกไม่ถึงแก่น ถึงพระพุทธศาสนาแบบจิ้มดูด คือรีบไปวัดแล้วรีบกลับบ้าน ไปทำบุญแล้วรีบกลับบ้าน ไปทำบุญเราได้บุญแต่ไม่ได้ปัญญา แต่ถ้าจะทำบุญให้ได้ปัญญาต้องไปสนทนาธรรมกับพระต้องไปฟังเทศน์ ในวันพระแต่ละวัดเขาก็จะนิมนต์พระสงฆ์แสดงธรรม แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมพระสงฆ์ นั่นแหละจึงจะได้รับประโยชน์จากการไปวัด ไม่ใช่ไปวัดแบบ ไปเห็นแต่เปลือกแล้วก็กลับบ้าน ศรัทธาก็ไม่เกิด ไม่เห็น ความดี ไม่เห็นผลของการทำบุญผลของการทำความดี ไม่เห็น ผลของการนำธรรมะไปใช้ ไม่ได้ฟังธรรมะจากพระสงฆ์องค์เจ้าไปวัดแบบจิ้มดูด ถ้าเป็นศรัทธาก็เป็นศรัทธาแบบ ศรัทธาหัวเต่า ศรัทธาหัวเต่าคืออะไร ศรัทธาหัวเต่าคือศรัทธาอยู่ดีๆฟ้าผ่าเปรี้ยง หยุดศรัทธา เพราะฟังแต่เสียงฟ้าแต่ไม่ฟังเสียง เหตุผลหรือความจริง หรือความถูกต้องไม่เอา ฟ้าผ่า แสดงว่าไม่ดีละ เลิกศรัทธาเลิกนับถือเขาเรียกว่าศรัทธาแบบหัวเต่าหัวเต่าเต่านี่เป็นไง หัวเต่าอันนี้สมมติว่าหัวเต่านะ โผล่ออกจากกระดอง พอฟ้าผ่าเปี้ยงปั๊บหดเข้ากระดองฟึบ เหมือนคนบางคนที่นับถือศรัทธา บางสิ่งบางอย่างวัดนั้นวัดนี้หลวงพ่อหลวงพี่รูปนั้นรูปนี้ พอมีข่าวหรือว่าพอมีคนพูด ไม่ดีปุ๊บ เป็นเต่าเลยคือหดหัวเข้ากระดอง เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาแล้วก็หลบต่างคนต่างไปต่างคนต่างหลบ <laughs> เขาเรียกว่าศรัทธาแบบหัวเต่า ครูบาอาจารย์ท่านสอนมานะอันนี้หลวงพ่อนำมาพูดต่อนะ หลวงพ่อนำมาเทศต่อนะนี่ ศรัทธาแบบหัวเต่า โยมอย่าเป็นศรัทธาแบบหัวเต่านะ ฟ้าผ่าเปรี้ยง เป็นเต่าได้ หดหัวเข้าไปเพราะกลัวฟ้าผ่าซ้ำพอดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเราก็โผล่ออกมา รักกันใหม่ นับถือกันใหม่ศรัทธากันใหม่ ฟังเหตุฟังผล ฟังอะไรรอบด้านเข้าใจความรู้สึก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นโลกธรรมนั่นแหละ มีลาภมันก็ย่อมเสื่อมลาภไปสักวันหนึ่งใช่ไหมหลวงพ่อ ใช่โยม หลวงพ่อฟังนะโอ้โหโยมสอนหลวงพ่อเฉยเลย มียศวันใดวันหนึ่งก็ย่อมเสื่อมยศเป็นธรรมดาหลวงพ่อหลวงพ่อมหาเทพ จ้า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  เทศมาเลยโยมพระจะฟัง <laughs> พระเทศมานานละโยมเทศให้หลวงพ่อฟังบ้าง โยมโทรมาเทศให้หลวงพ่อฟัง ทำความดีต่อไปนะหลวงพ่อนะ เราเคยเทศก็เทศประจำนะหลวงพ่อ ใครฟัง เขาก็มาฟังใครไม่ฟังก็ช่างเขา บางคนก็เป็นศรัทธาแบบหัวเต่า ฟ้าผ่าเปรี้ยง หลบเข้ากระดองหายไปเลย บางคนก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงหลบเข้ากระดองมองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาต่อดูโลก อันสดใส <laughs> นี่ นั่นแล้วนี่พอเราเจอเรื่องของโลกธรรม8นะ ถ้าเราฟังเทศบ่อยๆ ฟังธรรมบ่อยๆเราฟังเทศฟังธรรมแล้วเรามีความสุข เราได้รับ กุศล ได้รับผลบุญจากการฟังเทศ อะไรคือผลจากการฟังเทศ ผลจากการฟังเทศ ฟังเทศแล้วได้ปัญญา ฟังเทศแล้วรู้สึกฉลาด ฟังเทศแล้วเข้าใจธรรมะ วันนี้ เราอาจจะไม่ได้ประสบพบเจอในเรื่องนั้นๆแต่วันหน้าหน้าวันหน้าวันหน้าเราอาจจะประสบพบเจอ นั่นแหละธรรมะที่เราฟังมันจึงจะได้นำไปใช้ประโยชน์ คอแห้งแล้วขอพักแป๊บนึง
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 66267 02297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด
เราต้องทำตัวให้สมกับเป็นนักฟังเทศน์ฟังธรรมนะโยม เวลามีปัญหาเราจะต้องไม่ตีโพยตีพายตีอกชกลมอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราประสบพบเจอเรื่องราวแย่ๆต่างๆเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราจะต้อง สามารถ ผ่านพ้นไปให้ได้ให้สมกับเป็นผู้ฟังเทศน์ฟังธรรมอย่าให้เขาพูดว่า โอ้ นี่ ฟังเทศน์พระประจำเลย เอ็กอกหักแค่นี้ก็ทำใจไม่ได้ ต้องทำใจได้นะ เนี่ย มีทุกข์แค่นี้ก็พ้นทุกข์ไม่ได้ ฉะนั้น เราทำบุญต้องคู่กับกุศลนะ อะไรอะทำบุญคู่กับทำกุศล เราทำบุญเราต้องทำด้วยความฉลาด ไปถวายสังฆทานต้องถวายอย่างฉลาด ถวายสังฆทานคือปัจจัยสี่ เพื่อให้พระสงฆ์ยังอัตภาพตัวเองให้เป็นไป เราต้องมีความฉลาดพอต้องแยกแยะ อะไรดีอะไรไม่ดี เราแยกแยะได้เลย นี่เรียกว่าจึงเรียกว่าผู้ทำบุญทำกุศล ทำบุญคือทำบุญกิริยาแห่งบุญ ทำกุศลคือทำแล้วเกิดความฉลาด ไอ้ที่เรามาทำบุญเนี่ย มาทำบุญวัดนี้มาถวายสังฆทานนี่ <coughs> เราทำบุญถวายสังฆทาน เพื่อเป็นบุญเป็นบารมีให้เราได้มีบุญ เราจะได้ส่งกุศลผลบุญไปให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติโกโหติกาที่ล่วงลับดับขันตายไปแล้ว เดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรก็มาขอส่วนบุญเราอีก เราจะได้นำบุญที่เราทำในวันนี้ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร เห็นไหม ต้องขออภัยโยมที่ช่วงหลังๆนี้โยมจะได้ยินเสียงหลวงพ่อมหาเทพเทศอาจจะเสียงหล่อ เสียงแมนๆหน่อยเสียงหล่อหน่อยก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าเขาคอมเมนต์มาว่าหลวงพ่อเทศเสียงหล่อๆหน่อยเจ้าค่ะ โอเค อย่าเทศเสียงหวาน เดี๋ยวเขาจะว่าหลวงพ่อเป็นแบบนั้นแบบนี้โอ้ก็เราเกิดมาเป็นคนหน้าตาแบบนี้ หลวงพ่อเกิดมาเป็นพระตาโต หลวงพ่อเกิดมาผิวพรรณหลวงพ่อเป็นแบบนี้ หลวงพ่อเกิดมาเป็นเสียงหลวงพ่อก็เป็นแบบนี้ โยมเลยบอกว่าเอาเสียงหล่อๆเสียงเท่ๆเสียงแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยหลวงพ่อโอเค พักหลังๆนี้ได้ยินเสียงหลวงพ่อเทศก็เลยเป็นเสียงที่น่ากลัวหน่อยนะ <laughs> นี่ เราทำตัวให้สมกับเป็น นักฟังเทศฟังธรรม ใช่ไหมโยมหลินโยมหลินบอกว่าเพิ่งถวายสังฆทานไปค่ะเมื่อวานวันคล้ายวันเกิด นี่เขาเรียกว่าทำบุญกุศลโยมหลิน ถูกเลย ทำบุญคู่กับทำกุศลคือทำบุญเราก็ต้องทำเป็นกิริยาแห่งการสร้างบุญทำบุญ มีอะไรบ้างมีให้ทาน มีรักษาศีล ปล่อยนกปล่อยปลา เจริญจิตตเมตตาภาวนาสวดมนต์ภาวนาเป็นต้น มีอะไรอีก นั่งสมาธิสวดมนต์อันนี้เป็นกิริยาแห่งบุญ แล้วทำกุศลล่ะ ทำด้วยกุศลคือทำด้วยความฉลาด ที่โยมมาทำบุญก็โยมทำบุญคล้ายวันเกิดของโยม รำลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ที่ทำให้มีเราในวันนี้ นึกถึงบุญคุณของเจ้ากรรมนายเวรที่อโหสิกรรมเปิดช่องทางให้ข้าพเจ้า ได้ทำมาหากินมีธุรกิจเจริญก้าวหน้า การมาทำบุญ ถวายสังฆทานที่วัดแห่งนี้ มาในฐานะมาอุปถัมภ์วัด หลวงพ่อหลวงพี่ที่ยังเป็นพระที่ดีมากมาย ในแต่ละวัด ข่าวแย่ข่าวร้ายก็แล้วไป ไม่ได้เกี่ยวกับเรา หรือเกี่ยวก็มีวิจารณญาณมีความคิดมีความรู้สึก ว่าอะไรถูกอะไรผิดเราทำบุญด้วยความฉลาดหรือทำบุญด้วยกุศลทำบุญทำกุศล ถ้าคนที่ทำบุญไม่ทำกุศล ทำไปก็คิดหน้าคิดหลังไม่รู้ว่าได้บุญหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญไม่มีกุศล คือไม่มีความฉลาด ทำแล้วไม่เกิดปัญญา เราต้องทำบุญเราต้องเกิดปัญญา นี่มาอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา พระพุทธรูปนั่งอยู่ในศาลา ท่านยังอยู่ ท่านไม่ได้ไปไหนโอ้โหนี่ถือศีลด้วยเหรอรักษาศีล8ด้วยโอ้โหสาธุสาธุ เดี๋ยวกลับประเทศไทยแล้วจะไปเยี่ยมให้ได้ <laughs> มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จังหวัดอุบล รู้จักหลวงพ่อมหาน้อยเยอะมากเลยนะโอ้หลวงพ่อมหาเทพหลวงพ่อมหาเทพหลวงพ่อมหาเทพรู้จักหลวงพ่อมหาเทพเยอะมากเลยนะ ครูบาอาจารย์น่ะมีแต่เป็นห่วงเป็นใยเลย ทำบุญ คู่กับทำกุศล คือทำบุญบวกความฉลาดหรือทำบุญให้เกิดปัญญา ไม่ใช่แค่ ไปถวายทำบุญสังฆทานหรือไปทำบุญบางสิ่งบางอย่างกรวดน้ำ รับพร แล้วก็เรียกหาพ่อแม่ผู้ตายแล้วก็กลับบ้าน อันนั้นทำบุญ ยังไม่ได้ความฉลาด <laughs> ทำบุญคู่กับคำกุศล ไปฟังเทศน์ไปสนทนาธรรม อานิสงส์ล้างห้องน้ำเยอะมากโอ้โหนี่มาถวายสังฆทานแล้วขออนุญาตไปล้างห้องน้ำด้วยนะครับไปล้างห้องน้ำให้วัดไปกวาดตาดกวาดใบไม้ให้วัดพอรู้ว่าบุญอานิสงส์ มันได้ต่างกัน ไปกวาดใบไม้ไปล้างห้องน้ำ ไป สนทนาธรรมกับหลวงพ่อหลวงพี่ไปปรับทัศนคติของตัวเอง นี่ทำบุญทำกุศลหรือทำบุญคู่กับความฉลาดหรือทำบุญให้เกิดปัญญา พอเราตายไปจากโลกนี้ถ้าเราไปเกิดเป็นมนุษย์เราจะเป็นเศรษฐีผู้มีปัญญา แต่บางคนทำบุญแล้วไม่มีปัญญาทำบุญไม่มีกุศล ไปทำบุญก็ทำจริงๆพอเขาบอกว่าพระองค์นี้ไม่ดีวัดนี้ไม่ดี ก็ไม่ไปอีกเลย แล้วก็มานั่งคิดตามหลังแล้วตกลงเงินที่กูทำบุญไปเนี่ยมันได้บุญหรือเปล่าวะ เนี่ย เริ่มมีอคติ แบบนี้เรียกว่าทำบุญไม่มีทำกุศล <laughs> ต้องทำบุญแล้วก็บวกฉลาด โยมประพันธ์บอกว่านมัสการหลวงพ่อมหาเทพเจ้าค่ะสาธุเจริญพร ทำบุญต้องบวกฉลาด แบบนี้ บุญถึงจะบังเกิดอานิสงส์ผลบุญที่ดีงามให้กับเรา ภายใต้โลกธรรม8อย่าง ถึงมีลาภเสื่อมลาภเราก็โอเค ทำใจได้ไม่เป็นทุกข์ มียศเสื่อมยศถูกปลดจากตำแหน่งโอเคทำใจได้ไม่มีทุกข์ หลวงพ่อมหาเทพ ขอโยมเทศให้ฟังหน่อยนะหลวงพ่อเทศมานานละ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะหลวงพ่อนะ ทำใจได้ไหม โอ้ก็เกือบทำใจไม่ได้นั่นแหละโยม แต่ตอนนี้ทำใจได้หรือยังสบาย มาฟังมาเทศให้โยมฟังทุกวันนะเจ้าคะ โยมโทรศัพท์มาเทศให้ฟัง <laughs> โยมเป็นห่วง มีสรรเสริญก็ย่อมมีนินทา การนินทานี่มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์ ย่อมมีนินทา เป็นธรรมดาอยู่ในโลกนี้ เราถูกนินทาแสดงว่าเรานี่ เป็นคนสำคัญของคนนั้นของคนคนนั้น คนนั้นนินทาเราบ่อยเหลือเกิน แสดงว่าเราเป็นคนสำคัญของเขา เขานินทาเราเนี่ย เราต้องสงสารเขานะ คำสรรเสริญนี่เป็นปกติอยู่แล้วมันไม่ต้องอธิบายเรื่องคำสรรเสริญ เอาคำนินทา คำนินทานี่ ถ้าเราได้รับคำนินทามาเราทำไง สงสารเขานะ แล้วสองมันเป็นธรรมชาติคู่โลก การนินทาคู่กับสรรเสริญ แล้วคนนินทาเรานี่ คนคนนั้นเป็นน่าสงสารเป็นที่น่าสงสารเพราะอะไรรู้ไหม กว่าเขาจะ รวบรวม เรื่องราวของเราเนี่ย เขาต้องใส่ใจในชีวิตเรามากขนาดไหนเขาต้องแอบดูแอบซุ่มแอบมองในชีวิตของเรา เพื่อไปนินทาเราอะ เขาต้อง อดข้าวอดน้ำอดนอนกับลูกกับผัวเพื่อที่จะ มาดูเรา เพื่อที่จะเอาเรื่องเราไปนินทา เขาเป็นคนที่ใส่ใจในชีวิตเรามากๆเลยนะคนที่เขานินทาเราอะ เราต้องสงสารเขานะ แล้วคนบางคนเนี่ย การที่ จะนินทาคนคนหนึ่งเพราะอิจฉาเขา เขาได้ดิบได้ดีกว่าตัวเองเขาทำดีกว่าตัวเอง จริงอยู่ ว่าให้คนทำความดี แต่ทำดี อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นใครเด่นเกิน นี่ คนที่นินทาคนอื่น90%มาจาก ความอิจฉา10%มาจากความเข้าใจผิด ก็เลยเอาไปนินทาแต่90%เลย มาจากความอิจฉา แล้วการที่จะอิจฉาคนอื่นนะต้องสุมไฟใส่หัวตัวเองอะ ไฟไหม้ตัวเองไฟไหม้หัวไหม้ปากไหม้ใจตัวเองต้อง ไปรวบรวมความอิจฉารวบรวมความอาฆาตพยาบาทจองเวร รวบรวมความ คิดชั่ว ปากชั่ว รวบรวมความชั่วร้ายต่างๆในสากลโลกนี้ มารวมที่ตัวเขา ถ้าเป็นกิเลสคือความเผาไหม้แห่งจิตแห่งใจ เอาไฟไปเผาใจตัวเองบางคนนินทาเขาอยู่1 ปีแสดงว่าไฟไหม้เขาอยู่1 ปี เพราะการที่นินทาเขาเกิดจากความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวร คนคนนั้นต้องมีความอิจฉามีความอาฆาตพยาบาทจองเวรในใจมากขนาดไหน จึงจะกล้าอิจฉาริษยา แล้วนินทาแล้วก็ลงมือกระทำบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คนที่ถูก นินทา ถูกว่าร้าย เสียหายได้ แสดงว่าคนที่เขาเป็นอย่างนั้นนี่เขาต้องเป็นคนที่ขี้อิจฉาริษยา ใช่แล้ว โยมปากการ์ตูนบอกว่าเขาต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะคนที่ใส่ร้ายหลวงพ่อ ใช่ <laughs> คงอิจฉาในความหล่อของหลวงพ่อมั้ง แล้วก็คงจะอิจฉาในเสียงที่ไพเราะของหลวงพ่อ อิจฉาใน FC หลวงพ่อที่ FC มากมายเหลือเกิน พระองค์นี้เป็นพระธรรมดา หลวงพ่อมหาเทพเป็นพระบ้านนอกใส่รองเท้าดาวเทียมคู่ละ99เป็นพระธรรมดาธรรมดาแต่ทำไมคนนับถือเยอะแยะมากมายอิจฉาเหลือเกิน อิจฉาในความหล่อของหลวงพ่อมหาเทพ อิจฉาในเสียงหล่อของท่านมากๆเลย เขาคงจะรวบรวมความทุกข์ทรมานใจอาฆาตพยาบาทจองเวรจำนวนมาก จึงแสดงซึ่งความอิจฉาริษยาแล้วกล่าวร้ายว่าร้ายหรือนินทาออกมาซึ่งมันคู่กับสรรเสริญ คู่กับสรรเสริญเลยสรรเสริญกับนินทาคู่กันแล้วสุดท้ายนะคนเรามีความสุข ก็ย่อมเจอความทุกข์เป็นธรรมดา สุขกับทุกข์เป็นของคู่กันนะ เพราะอะไรอยู่ในโลกธรรม8โลกธรรม8มีอะไร มีอะไรโลกธรรม8มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ เมื่อวานนี้สุขวันนี้ทุกข์วันนี้ทุกข์พรุ่งนี้สุข อยู่ภายใต้กฎ อนิจจัง ตั้งอยู่ แปรปรวน <coughs> แล้วดับไป ทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความ ไม่ใช่ตัวตนเป็นเรื่องธรรมดาเลย ต้องอยู่ภายใต้กฎเหล่านี้ที่เราต้องเจอไม่มีวันจบสิ้น จะให้โลกธรรม8หายจากโลกนี้ไปคือ 1. เราต้องตายจากโลกนี้ 2. เราต้อง หนีจากโลกนี้ไปอยู่ดาวอังคารหรือไม่ก็อยู่ดาวพลูโตหรืออยู่ดาวพุธ ไปอยู่บนดวงจันทร์ ที่ไม่มีใครอยู่เลยเอาหนีโลกธรรม8ได้ 3. โยมต้องบรรลุธรรมให้ได้นะ เจอลาภสักว่าเจอลาภ เจอเสื่อมลาภจากสักว่าเจอเสื่อมลาภ เจอสุขสักว่าเจอสุขเจอทุกข์สักว่าเจอทุกข์ เจอสรรเสริญสักว่าเจอสรรเสริญเจอคำนินทาสักว่าเจอคำนินทา เจอยศ สักว่าเจอยศเจอเสื่อมยศก็สักแต่ว่าเจอ เสื่อมยศ บวกคำว่าสักแต่ว่าโอ้สักแต่ว่าสุขโอ้สักแต่ว่าทุกข์ โอ้สักว่ารวย สักแต่ว่าจน สักแต่ว่าคือ ปล่อยวางหรืออยู่กลางๆทำใจให้ได้เติมคำว่าสักแต่ว่า โอ้ยสักแต่ว่ารวยเนาะ คือรวยเฉยๆรวยไม่ทำบุญน่ะเขาเรียกว่าสักแต่ว่ารวย <laughs> สักแต่ว่าจนเนาะจนก็ไม่ทำอะไรเลยก็จนอยู่อย่างนั้นแหละสักแต่ว่าจน เสมอต้นเสมอปลาย อ่ะ อย่าลืมนะโยมนะโลกธรรม8มากำจัดให้ได้ ไปฟังตอนที่ผ่านมาแล้วก็มาฟังตอนนี้สรุปประมวลผลเขียนเป็นบทความเล็กๆออกมา อธิบายพูดคุยจะดีมาก โยมยูมิบอกว่าโยมไม่เชื่อเจ้าค่ะติดตามหลวงพ่อมานานสาธุโมทนาคือคนที่ติดตามและรู้จักหลวงพ่อมหาน้อยมานานเนี่ย อันนี้เขาจะเข้าใจ ก็อาจจะมีการอธิบายบ้างนิดๆหน่อยๆเขาก็เข้าใจแล้วอ่ะ เอาโลกธรรม8มาเป็นธรรมะนะโยม หนึ่งแหละโลกธรรม8มันทำให้เรา จิตมั่นคงเพราะ มันทำให้เราทดสอบ ความเป็นเรา ทดสอบในเรา จิตที่มั่นคงไม่หวั่นไหวกับคำสรรเสริญหรือคำนินทา ทดสอบตัวเอง โลกธรรม8ทำให้เราเป็นคนที่มีความเมตตาต่อคนอื่น โลกธรรม8ทำให้เรา ไม่ประมาทในชีวิตนะ โลกธรรม8ทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต โลกธรรม8ทำให้เราสามารถสร้างบุญสร้างกุศล อย่างต่อเนื่องโดยสรุป โลกธรรม8เป็นความจริงของชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเผชิญแล้วผ่านพ้นมันไปให้ได้ด้วยความเข้าใจอย่างเป็นผู้ฉลาด มีจิตที่เข้มแข็ง เข้าใจโลกเข้าใจธรรม มองเห็นสิ่งที่เป็นจริงที่มีอยู่ในโลกนี้ ไม่หลงละเลงเมื่อเราได้มา ต้องเผื่อใจเวลาต้องเสียไป มีความสุขก็อย่าหลงเพราะวันหนึ่งก็ต้องทุกข์ ต่อให้มีความสุขมากขนาดใด มันก็ย่อมมีความทุกข์มากขนาดนั้นเช่นเดียวกัน ล่ำลาไปก่อนอยู่ดีมีสุขทุกคนทุกท่านอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญ หลวงพ่อสบายดีใช่ไหมเจ้าคะโยมแม่ประนอมถามสบายดีโยมมีความสุขนะไม่มีอะไรนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในบุญอยู่ในกุศลอยู่ในบุญแล้วก็อยู่ในความฉลาดของตัวเราเองด้วยนะ ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้วคุ้มให้แคล้วคลาดทุกข์พบสุขผองอานุภาพพระธรรมรัตน์ดังฉัตรทองช่วยปกป้องคุ้มกันพยันตราย อานุภาพสังฆรัตน์เฉกฉัตรโชคบันดาลโรคร้ายดับระงับหายร่มราชาพระบารมีที่เพิดภายบันดลบันดาลให้อยู่เย็นยอดตลอดไปนะโยม ขอบุญรักษาขอเทวดาคุ้มครอง ขอหลวงพ่อ พระพุทธเจ้าใหญ่ รวยทันใจประดิษฐานที่สวนธรรมวารีวัดหลวงพ่อ ที่ประเทศไทย มีโอกาสไปเยี่ยมไปขอพรองค์หลวงพ่อพระพุทธเจ้าใหญ่รวยทันใจ ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาด้วยเถิดล่ำลาไปก่อนอยู่ดีมีสุข ขอบุญรักษาขอเทวดาคุ้มครอง ทุกคนทุกท่านเลยนะ
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 66267022297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด